เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
ของ ลำสนุน นะครับซึ่งมีการแข่งขันมา เป็นเวลาหลายปีนะครับจนเทศบาลเนี่ยนะครับได้
เทศบาลเมืองท่าโขง 3. เพื่อส่งเสริมการใช้เวลา
ก็ขอย้อน กลับไปนิดนึงครับว่า ประเพณีการแข่งขันเรือพายท้องถิ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นี่
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของพิธีเปิดด้านล่างแล้วนะครับลำดับต่อไปเราจะรับชมนิทรรศการเรือกันนะครับหลังจากที่จบนิทรรศการ
เปิดการแข่งขันท่านนายกไม่รู้ว่าจะลงไปพายด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับ
นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของนิทรรศการเรือนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองท่าโขงได้น้อมนำพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับมา
ทั่วถึงและเท่าเทียมตามแนวคิดท่าโขงก้าวหน้าสายด่วนปลอด
หลายเพื่อรองรับความถนัดและความต้องการของนักเรียน เช่น หลักสูตรความเป็นเลิศด้านวิ
ที่พระองค์ยังเสด็จพระดำเนินไปช่วยเหลือพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทุกพื้นที่ในประเทศไทยจะยากแค้น ยากเข็ญเพียงใดพระองค์เสด็จไปทุกหนทุกแห่ง
พระราชทานชื่อห้องสมุดว่า ศาลารวมใจ 2
ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายและในวันนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์
นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของนิทรรศการเรือนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองท่าโขงได้น้อมนำพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับมา
มงคลแก่ผู้ร่วมพิธีและชุมชนโดยรวม พิธีกวนข้าวทิพย์นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่การปรุงอาหาร แต่เป็นการรวมพลัง
มากล้องหน่อย
หนีได้หรือไม่ได้กอดคอกอดคอหนีได้หรือไม่ได้คู่พี่หนูหนีกอดคอมากอดคอมากอดคอแล้วเว้ย จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนยังคู่พี่สูสีสูสี ลำตะลุนพฤกษาพฤกษาว่าไงลำตะลุนพฤกษาพฤกษาตี
นวนครนวนครบอกฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมทุกกระตุ้นก็ไม่ยอมยังคู่ขี้สู สูสีอาจารย์มา
สังนำเองดีกว่า ท้ายเขาพาย พายช่วยท้ายกับพายช่วย
ตัดสินโดยไม่
ไอ้เหี้ยชนะจริงไงแม่ง
โอ้ยยอมไปแล้วจริงๆด้วยหมู่ที่สี่ร่องน้ำแดงพี่น้องของเพื่อนพบทุกสาสองทับหนึ่งเริ่มทางน้ำหนึ่งคู่ที่ดูดีคู่ที่ดูดีกูมาต่างฝ่ายต่างช่วงต่างฝ่ายต่างจ้ำจ้ำยึกจ้ำยึก
หนีได้หรือไม่ได้กอดคอกอดคอหนีได้หรือไม่ได้คู่พี่หนูหนีกอดคอมากอดคอมากอดคอแล้วเว้ย จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนยังคู่พี่สูสีสูสีกันลำตะลุนลำตะลุนและพฤกษาพฤกษาว่าไงลำตะลุนลำตะลุนพฤกษาพฤกษาตีตีตี
หมื่นบาททั้ง 3 ประเภท นะครับ ส่วนจะมีภาคเอกชนนะครับ มาสนับสนุนเรือพายอีก หลายผู้ประกอบการนะครับในเขตนะครับ ก็คือจะทำให้คนพายเนี่ยมีกำลังใจ นะครับ ที่เห็นว่า ส่วนราชการเองโดยเฉพาะเทศบาลเมืองท่าโขลงรวมถึง สถานประกอบการผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองท่าโขลง สนับสนุนกันเพิ่มขึ้น นะครับ ก็จะทำให้เขามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ครับ และตรงนี้เป้าหมายของเรา